เจอกับเราอะพูดถึง แต่เขาก็มีตัวใหญ่ไม่กี่ตัวเองสามสี่ สี่ตัว
เนื่องจากไม่ได้ส่งรายชื่อเข้ามาผมจะคาดการณ์สังเกต
สวัสดีครับยัง
เรียกเป็นเบอร์แล้วกัน เทพินเทพินมา
โดนแบนไงโดนแบน
อะไร ไม่อยากเห็นว่ามาช้าไปจริง
พูดเยอะ พูดเยอะไงไม่ฟังตรงนี้
ผมไม่จะไม่ไม่ได้ส่ง ไป อ่าจ่ายกลางสนามมาตรงนี้ ผมอยากให้รู้สปอนเซอร์เขาเฉยๆนั่นแหละ อ่าเดผ้าไทยผ้าใบ เดผ้าใบนะครับเออ เป็นสปอนเซอร์หลักของทางด้านโรงเรียนเทพินพิทยา จากโพธารามดีโรสแล้วยิงกับเข้าซองผู้ประตูทางด้านวันทา โอ้บาสเซิร์ฟนี่เตะยาวขึ้นมา ยกหนีได้ไหมอ่าไปเดินหลาไปรับได้จังหวะนี้ แต่แล้วจะหนีตัวเองโอ้เดิน วิ่งเข้าเหลี่ยมบอลแบบนี้ก็ได้ทุ่มไปทางด้าน
เนี่ยกลัวมากเลย
เทพิน
กลัวขาหัก
ตีเส้นตีเส้นอย่าเหยียบเส้น เนี่ยอย่าเราจะปั๊มกันอาครับบรรพาไป แต่เก็บถึงบอลแล้วก็เปิดเข้าในมาถึงไหมอ่าเอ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 าแม่ เกือบโดนทับคุณทางด้านเบอร์สิบเอ็ดของด้านบรรพา เข้ามาแท็กเบอร์สิบสามยกหนีโอ้โหยิงซ้อนกันดีครับทางด้านเทพินสี่ห้าคนเลยหน้าประตู โอ้มาที่ไอ้ตัวใหญ่เบอร์สิบเอ็ดนี่ เอ้ยที่เกิดใหม่ยังไงอายุสิบเอ็ดไหน ผมบอกคุณห้าหกห้าไอ้ผมว่าห้าหกด้วย ไล่กลับมันยังไม่กลับก็เออให้มันลงเล่นเลย
เส้นหาย
แต่ยังอยู่เลย นี่นี่ โอ้บอลมีตรงครับนี่นี่นี่จ่ายบอลมีเป้าหมายตลอด อ่าแล้วมาที่ตัวใหญ่ยิง อะไรก็ไปออกข้างแล้วเนี่ยผมจะวิ่งไล่กวด ไล่กวดไล่กวดโอ้โหตำนานเนี่ยจะพูดหน่อยกันเออไล่กวดเนี่ยเขาไล่ขวดไล่ขวด อาจารย์พุทธแถวบ้านมีคำว่าไล่ขวดไหม มีอ่ะรู้จักไหม ผมอยู่กรุงเทพไปหลายปีไม่เคยได้ยินคำว่าไล่ขวดเลยเขาเลย เออเอาเลย ภาษาบ้านนอกเลยมีคำว่าเดไหม เดเดอะไรเดี๋ยวผมหยุดอยู่ อ๋อ ไปทำงานเจอนี่คุณว่าอวัยวะ เราวิ่งอาจจะเป็นอวัยวะของสุนัข
พอดไปหน้าลูก
เปิดตะกลางมานี่
เร็วปาม
นี่
ปาม
แล้วก็คลองบอลครับนี่เราก็เอาแม่ไม่พ้น
ปามปามเร็วปาม
ยืนเป็นต้องมาร์คสองเลยทางด้านบรรทาแพ็คในแดนตัวเองรออาศัยจะโต้กับมีโอ้บอลมีตรงครับเป็นเทพินว่าสวยงามตามสไตล์บอลโพธารามนะครับแม่โพธารามนี่ขึ้นชื่อเรื่องฟุตบอลในในย่านนี้ ในย่านราชบุรีแล้วนะแม่ ไม่มีอย่างไรนี่ เอาบอลลงมาแล้วไปทิ้งได้ไหมไม่ยังยังยัง แต่สุดท้ายยังไม่หลุดครับยิงซ้ายก็ไม่ดีครับเป็นกองหลัง เทพิน พิทยา นี่ทุ่มคะแนนมา
อุ้ย
โอ้โหตรงนี้ มีตัวใหญ่ซ้อนอยู่ทีนึงทางของเทพินไอ้ซันแบ็กเนี่ยนะเดินหลุดไปนิดนึง
บอสเร็ว
หลุดไหมไม่หลุดดูนี้ยังยืนซ้อนกันได้จ่ายข้างมาอย่างอย่างเลี้ยงครับเลี้ยงว่า เดินจะดันเกมขึ้นมาโอ้โห เป็นงานอีกเกาะไหม
เดี๋ยว
ไม่เกาะครับยังเลี้ยงของบอลอยู่ครับในกายืนหลังมา
มันอาจจะพูดเยอะไปก็ได้นะ
มาให้ ทางครับเป็นซ้าย
พอทำไมพอทำไมมันไม่ขึ้นมา
เดินเกมขึ้นมาจ่ายทางด้านกาดขวา กาดขวาครับทางนู้นแล้วก็ไปให้ทางไอ้ตัวใหญ่เบอร์เจ็ด
เฮ้ย
รูดไอ้เดว
ตรงนี้ แม่ก็ไม่รู้ตี ย้อนกลับมา นี่ครับพลิกบอลขวางสนามมาไอ้บอลใครเนี่ยบอลเก่าๆนี่อุ้ยหลาย เป็นภาพที่น่าอายมากเพราะว่าเออสนามบอลเราก็ต้องมีบอลใหม่ๆก็ต้องบอลเก่าๆเอามาทำไมเนี่ย เออ บอลใครนะ ทีมเราซื้อแต่บอลใหม่ๆนะไม่เคยซื้อบอลเก่าๆโอ้ย นี่เนี่ยดูดู บรรทาเนี่ย เดินเกมไปครับนี่บิวอัพกันในแดนตัวเองครับที่ดูที่ดูชื่อเดียวนี่ไอ้ตัวเล็กต้องตรงตาออกนิดนึงไปตรงนี้
มึงแน่จริงวะ
เออสังเกตดูได้แล้วยาว
มึงปลุกเราเพื่อนน่าดูวะ
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยว เราใหญ่กว่าเราใหญ่กว่าบอสเราใหญ่กว่า
เออเรียกไว้เถอะ
โอ้ยล้มเลยเนี่ยล้มล้ม
เราใหญ่กว่าบอส
กรรมการไม่ว่าอะไรนะให้เล่นต่อเอาแล้วครับดันขึ้นมาเป็น
ก็ใหญ่กว่าจริงอ่ะ
เออมึงอะอย่ากลัวเอา
แผงโอ้ยตี แล้วเอาหลุดไหมหลุดยิงโอ้ยแม่รีบไปครับแม่วางเท้าไม่ดีตรงนี้ข้ามคานไป
แล้วใหญ่กว่า
ก็ใหญ่กว่าจริงอ่ะ
ใหญ่กว่าแต่มึงไม่เร็วไง
ลูกนี้เราออกเลยไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปเก็บ เออการเตะออกแล้วให้เราเราไปเก็บในการตัดกำลังเออเราเนี่ยแบบบิ้วอัพกันเลยนี่โอ้โหนี่นี่เหมือนก็ตกใจตรงนี้เตะ
ถอดไปบอสขึ้น เออถอดไปแล้วถอดไป
เออพอไป
นี่
ถอดเอาแล้วลูก
นี่นี่ตาเขา
เอาลูกเอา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 เร็วเร็ว
เท้าตั้งแม่ก็มาเจอตัวเล็กอีกแล้วนี่
กันรอ
แต่ตัวใหญ่เบอร์ยี่สิบ
เอา
เจอตัวเล็กเปิดมาเตะออกข้างเป็นอัศจรรย์เดี๋ยวเราก็เป็นที่ของเขา
อืม ไอ้ กันมันไม่เปิด
ตัว ซึ่งคะแนนมา โอ้บอลบันเลยกับแบบมีสเปนอยู่โอ้ยจะพลิกเลยครับโอ้โห
เฮ้ย ไปไปเร็ว โอ้โห ผิดทางประตูอยู่ฝั่งนี้
อีอยู่ อีอยู่อยู่ก็มีอยู่กับทางนี้ ทำไมคุณ ดูเหมือนกูยังไม่รู้ตัวว่าไอ้ที่คุณกำลังภาพอยู่
ประตูเขาสูง
ใช่ประตูสูง
มีตัวมันคือจะออกกำลังกายข้อเท้าอืมมันจะหมุนข้อเท้า ใครไม่รู้ว่าเออมีนะคุณบังคนภาคอยู่เนี่ย เหมือนกระทิงทองไม่รู้ร้อนนะครับเดี๋ยวมาดูเกมกันต่อออกมาทางนี้เห็นแล้ว
เดี๋ยว อุ้ย
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแป๊กพอดเร็ว
ออกทางด้านซ้ายตรงนี้ขวดยาวขึ้นมา
เออ โอ้โหเขาผ่ามาแล้วเดี๋ยว
ไอ้ตัวอยากตีเข่า นี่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 มีทัดท้ายอยู่ครับทางเบอร์แปดของทางบรรทาบังให้ออกไหมบังให้ออกไหมอ่าแล้วก็เอามา บิวอัพทางหน้าโกดีกว่าเริ่มเริ่มจะเริ่มเกม หน้า เป็นตัวเอง
แมตแมตหน้าจะเหลืออะไร
เอาแม่มาแตะนิดนึงเอาเข้ามาในเขตกันลูกเออ
เออไม่ไม่เราจะเป็นวันวัน
ตัดยาวไปเลยที่ด้านมาลูกนี้
อุ้ย
ดักรออยู่แล้วทางด้านเบอร์แปดทางด้านเพทินเพทิน
เสี่ยวตัวเล็กนั่นมากเลยอ่ะ
นี่กลับมาได้แล้ว
นิ้วเขามาซ้อมดูบอลดูบอลโรงเรียนซ้อม
นะครับ สีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ย ออกเลยแย่ลูกนี้
เร็ว เร็วเอาเข้าลูกเออ
แล้วก็
อ้าย
ที่ยังรับได้ โอ้โหเดี๋ยวจะไปเขาเตะยาวครับ
โอ้โห
นี่ ตี ดับบอลด้วย ต้นเอวทางด้านลูกออกข้างก่อน
ใช่พูดถูกเลย พอดขึ้นมาหน้าหน่อยลูก
อืม อืม ครับ
เฮ้ย
เบาไป
อ่าครับ การศึกษายินดีนะครับเป็นบอลเพื่อ
เอาไม่เอาไม่ลูก
เอาไม่พอด
ความสามัคคีนะครับเนี่ย
ตัวเติมเราไม่มี
ทำผู้ปกครองมาบางครั้งก็แค่แข่งกลางสนามต้องเป็น
ใช่ หน้าไม่มี
ผู้ปกครอง เออ ลูกผมแพ้ไม่ได้ผู้ปกครองก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันเออ
พอดมันลงเยอะไป พอด
บวกกันเลย
พอดไป
ระวังหน่อยลูกเขาเล็ก
ไอ้ เออกระบาลไปเตะเตะนิดนึง เออ เป็นการออกกำลังกายนะครับแบบฝึกศิลปะการต่อสู้ระหว่างนักฟุตบอลกับผู้ปกครอง
เดี๋ยว
มึงโดนแน่ พรุ่งนี้มึงโดนแน่
ตอนนี้ก็มีสนามอื่นครับไม่ใช่สนามนี้สนามนี้เราได้รับการอบรมบ่มนิสัยไปเรียบร้อยแล้วจากพระเดชพระคุณ
เอามอไซค์ไปซื้อปุ้นข้าวปะ
หลวงหลวงตา
เออทำไมของนี้โล่ง
ลูกไม่เห็นเส้น
โอ้ โดยเจ้าวาดวัดไร่ไร่ผม
โอ้ย
อ้าวโอ้ที่ผมโดน
ใจด้าน
ยังใช้ไม่ได้โอ้โหเหยียบเท้าแต่ลงกลางพุ่งมาทางขวาลูกบอลมาทางซ้ายยังเหยียบเท้า นั่นบอลจะเป็นลูกเตะมุม ปลายปีนี้ครับ ลอยกระทงวัดอมรงานใหญ่แน่นอนครับที่แน่นอนคือมีพิเศษโลโซครับ รับการเปิดย้อยมากลางประตูนี่ครับ
เออ
พร้อมกับลำไยไหทองคำ ครับผม นี่ครับ
เสื้อเสื้อเสื้อ
พร้อมด้วยวงปลากองและวงปลา จริงโอ้
ไป
ลงมาไม่งั้นก็จะเข้าประตูก็เฮโอ้โห วันนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อาจารย์ขนมาก็หมดโรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ยมหนึ่งปหก
ไม่เกี่ยวสิ
เย่ขึ้นนำแล้วทางด้านเพทิน โอ้ผู้สาวตูวัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่คิดว่าจะเออยิม
อีตัวนี้ก็มาเพื่อสิ่งนี้เลย
ว่าตามหลังไม่ได้ขนาดนี้อืมเป็นเขาสอง
มันปล่อยโล่งเองเมื่อกี้
เดินเจอกันไปดู
ใช่โล
มันโล่งเลยเมื่อกี้
เอามาทางด้านบรรดาไม่พอครับแม่
ลูกโล่งๆเลย
ทางด้านบรรดาที่บอกแม่ทำเด็กยังไง เปลี่ยนได้ตลอดครับเปลี่ยนได้ตลอด เบอร์เจ็ดไอ้น้องเนี่ยไอ้คุณน้อยใหญ่เนี่ยไอ้กล้วยใช่ไหมเอามา เด็ดเด็ด
ขอใจเย็นๆ
เผื่อเผื่อเผื่อเช่าเผื่อเช่า ผมเรียกเผื่อเช่าเออเออเอาปากกาลูกเออดีมาก
เชี่ยมันไม่มีตัวตรงเนี้ย
เดี๋ยว
เออไม่มีตัวไง
เผื่อฟุกเผื่อฟุก เหลือสี่ก็ผมเปลี่ยนชื่อลูกแป๊บเดียว
เนี้ย
ไป
ผมก็ทำไปแต่งข้างๆ
ไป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 
นี่เลย อ้าวแล้วก็มีหกได้แล้วยังไงยังไงโอ้
ปั๊บ
ยังดูเดือดเดือด
ไปโอ้ย
เอาแล้วก็ออก มากเลย
<laughs> ไอ้นี่ไม่เหนื่อย
ลงยาง ต้องเก็บ
ใส่ปาก แต่ปากเก่ง ไอ้นี่ไม่เหนื่อย
พรุ่งนี้วันทามีมาแข่ง
ไม่
ทุกคนเลยนะ
วันมอนส่งอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยผมคิดว่าจะไปนะเออนะเอออย่างจะยืนวอไม่ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนเออผมเพื่อต้มเลย
เดี๋ยว อุ้ย
ผมรู้ไหมว่าเออ
เดี๋ยว
มึงมึงแลบปิ้นปิ้นวะ
ยืนนอกมองไม่ค่อยเห็นอะไรเออเออ
เออ
ยืนเป็น
แทง
เออ
อะไร
ยาวๆ
นั่นแหละ
หมัดของคมอยู่นะ
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย ทำเลย ยิงเข้าไปขวาตัวต้องคนไทยมาทีมไปได้นะเออ อ่าให้คนยืนบักไปทางไหนแล้ว ไปยืนดูกันก่อน
ต้องกลับไปพยายามดู
อืม ช่วงนี้เป็นเหมือนเอ่อกิจกรรมตรงนี้เราเหมือน pre-season ครับเออเด็กๆน้องๆได้
เฮ้ยไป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 วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยไปเลย
ลอง ทำลง
ไปเลย
ลงทีมซ้อมทีมอะไรกันไปด้วยแล้วก็
ไปไปไปส่งอีกส่ง
ส่งดิเออ
เป็นการปลูกครับ
เอาเอาเฮ้ย
พอดีช่วงนี้ทางสนามของเราได้ทำการปรับปรุง
ไม่ได้มันกลับมา ออส
ที่เห็นโล้นๆนี่อะไรตรงที่ได้ลอกหญ้าออกไป
เร็วเยี่ยม
เดี๋ยวว่าเราจะเอาทรายทรายลงแล้วแล้วตามด้วย
เฮ้ยเออ
ขี้ไก่เม็ด ว่าเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ตลอดเสมอไม่เคยเข้าเข้ากัน ไม่เคยเข้าข้างผู้น้อยอยู่แล้วคนอย่างผมเป็น ราชการผมต้องเอาเอาเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเรื่องธรรมดา นี่ดู เลีย พูดง่ายว่าเลีย
ใช่ใช่ฐานฐานมันมั่นคงกว่า
โอ้โหจะมาเข้าใจ
ฐานมันคงกว่า
คนลากหญ้าอะไรนี้ไม่ได้ มันเป็น ทำไมก็บอกพูดถึงบริบทในฐานะท่านดูแลแบบดีกว่า เดี๋ยวเราเอา ขี้ไก่มาลงนะครับเพราะว่า ขี้วัวนี่มันเหม็น อืม เด็กนะเด็กเป็นอะไรนี่นะครับ
นะพอมันขึ้นไปแล้วมันไม่มีตัวเติม
อืม
เก่งด้วยเนาะเราเนี่ย
ใช่ลงไปเลยมั้ยล่ะ
เรา
ลงไปเลยมั้ยล่ะเรา
เราก็เก่งด้วย
การเอาเอาใจ เอ่อผู้ลากมากดูที่มีเรื่องของอาจารย์ศักดิ์ถือเป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามที่เราควร อนุรักษ์เอาไว้ คู่คะแนนหนังของครูอยู่ เหลือเกินนะ โอ้โหพยายามจะเอาตัวรอดครับเริ่มต้นตีลูกย้อน
อุ้ย
เทพิน เทพินเออจ่ายที่บอลขวามามาจ่ายเดินหน้ามาแล้วก็เติมเกมขึ้นมาแล้วครับแต่ยังไงพลิกได้ไหมยัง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  เทบอลจะ เทมองจากหลังมา นี่เออทำไมตัวรถตรงนี้มันเดินได้ก็ไม่ไหนดูดูดู
วิ่งสู้ไป
ยิงเดินเออ โอ้ยพูดไปโอ้แหมไม่ได้อ้าวกลับมาแล้วก็ไป
ไปไปแล้วไปสองสองไป
ไหลมาตามช่องไหมตาม
ปามเติม
ปั๊มปั๊ม
ตามตามยิง
ไอ้ที่เล่นเล็กบอลนี่มันภาคดู
ปัง โอเมา ฮอต
ไอ้ไอ้ไอ้ทีมเล็กบอลมาภาคไทยลงไทยเลย
นานๆกูจะได้บุกทีวะ
ภาคมาถูก มาภาคไทยลงไทยเลย
เขาสั่งเสื้อของเว็บว้าวโอ้โหเต็มเลย
แม่ขี้ฟ้องดีวะ
ไอ้ภาคภูมิบอกว่าวันทา
เต็มเต็มเลย ไอ้นี่ไอ้นี่เขาบอกว่าหนูไม่อยากได้เลยนะโดน
วันทาชมพู
อย่าเอาเลย
แล้วก็สีฟ้า
เออ
เฮ้ย
เออไปดิ
เทพินที่จัก
อืม
เฮ้ยไอ้ตัดไป ใครไอเอ็ม
นี่กูดูบอลหรือว่าจะลวดรัววะ
ไอเอ็ม
ปืนกลหรือเปล่าวะ
ไอเอ็มมาดิขยันภาค เฮ้ย
เดี๋ยว
ไหนยังกระโดดไปเซฟระเบิดเวลามา
อะไร
ดูดิ
มันหกแบบนี้นะ
มันเอส แล้วมันแล้วมันเยียเขาเพิ่งเอามาใหม่
มันหกหมดแล้วนะ
มันไม่ได้หกนี่หนูปิดอยู่อย่างนี้ไหมแล้วพอหนูเปิดปุ๊บ
ในหนึ่งสนามเราจะเจอเพชรเม็ดงาม
ดูดิ
นี่เราเจอคนภาค
มาภู
เย
ไอเอ็มไง้ ไอเอ็มอะทุกปีเลย
เอ็ม
โค้ดวางดีๆมันเหนียว
มันจะไม่เหนียวแน่
ระยะทำการแล้ว
เอาพอเอา
พอดเอาพอด
พอเอา
พอด
จากตอนแรกเต็มขวดไม่ง่ายเต็มเลย
ไปนั่งดูดีๆพุทธ พอดเต็มที่เลย
ไอ้ป้ามึงไปรอเลย
ปามรอเลยปามรอ เออไปไป
เอา ใครวะ ทีเดียวเลยฮะ
พอดเก่งมากลูก
อ๋อขออีกสักสองลูกดิ
กูไม่เห็นว่าใคร มึงกดดันพี่พอดเกินไปนะมึงไปบอกคอขนาดนั้น ปั๊ม
ปั๊ม
ไปปั๊มปั๊มปั๊ม เอาเร็วเร็วปั๊ม เสียสติไปไปไปไม่มีใครเติมปั๊มเติม
เอามา ส่งปามไป
ไม่เติมกัน
เอามึงเติมดิ
เติมอะไรล่ะไม่ได้
มาแล้วอะ บอลมาแล้วมึงทำไมไม่เติม
หมดเวลา